จากกรณีที่เคสล่าสุดที่เราได้รับการมอบหมายให้ดูแลนะครับเป็นเคสที่ทางเจ้าของบ้านครับได้จ้าง ผู้รับเหมามาก่อสร้างเป็นอาคารอพาร์ตเมนต์นะครับต่อมาครับมีการพอสร้างเป็นอพาร์ตเมนต์นะครับผู้รับเหมาก็ทิ้งงานไปในงวดที่2และงวดที่3พอเบิกเงินไปเสร็จก็ไม่ทำงานต่อ ก็ได้มีการปรึกษากับทางทีมทนายตั้งแต่เบื้องต้นเลยนะครับว่าคดีนี้จะฟ้องเป็นอะไรได้บ้างซึ่งทางเราก็แนะนำเป็นว่าให้ฟ้องเป็นคดีแพ่งเท่านั้นแต่ด้วยความที่เดี๋ยวนี้ครับสื่อเยอะการว่าจ้างมีสัญญาในการว่าจ้างและเขาได้มีความรู้ความชำนาญในการทำงานเพียงแต่ทำงานไม่ดีทำงานไม่เก่งไม่มีมาตรฐานทิ้งงาน กรณีอย่างนี้ถือว่าเป็นการผิดสัญญาทางแพ่งซึ่งกฎหมายเนี่ยครับกำหนดให้สามารถฟ้องเรียกค่าเสียหายได้ไม่ว่าจะเป็นค่าเสียหายทางเงินที่ได้จ่ายไปให้เรียกคืน 2 หากต้องหาผู้รับเหมารายใหม่เข้ามาทำงานนะครับก็สามารถที่จะเรียกในส่วนที่เป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นเพิ่มเติมได้แต่ต่อมาครับพอปรึกษาเราก็อาจจะไม่เชื่อเราก็มีการไปปรึกษาท่านอื่นและใช้วิธีการว่าไปแจ้งความร้องทุกข์นะครับซึ่งตำรวจเบื้องต้นตำรวจก็เหมือนกับไม่เขาก็ทราบครับว่า เป็นเพียงคดีแพ่งแต่ด้วยความที่เจ้าของบ้านอยากจะให้เป็นคดีอาญาก็ตำรวจก็พยายามลองดูว่าได้ไม่ได้สุดท้ายก็ส่งอัยการนะครับอัยการก็ทำความเห็นว่าเป็นเพียงคดีแพ่งเท่านั้นก็ร้องขอความเป็นธรรมจน ทางอัยการสูงสุดก็ตีเรื่องมาให้ฟ้องในความผิดบางฐานนะครับสุดท้ายพอไปถึงศาลก็มีการติดต่อเรากลับมาหาเราอีกครับว่าอยากให้เราเข้าไปโจทก์ร่วมซึ่งเราก็บอกว่าเคสเนี้ยมันมีความเสี่ยงสูงมากมันเป็นเพียงแค่คดีแพ่งไม่ใช่คดีอาญา